คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเศรษฐีดูไบนะครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วอยู่ในช่วงเวลาสามทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าแอดเองก็เพิ่งกลับมาจากไลฟ์กิจกรรมแจกกับโนบิไปเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เห็นแล้วน่าสนุกมากๆเลย เพราะว่ามีทายคำถามกันด้วยนะครับ อย่างจบแล้วนะครับทุกคน โอ้โห เห็นแล้วนี่ก็ดีใจนะครับที่มาร่วมเล่นเป็นแบบเสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ทุกคนก็ขอให้เป็นแบบนี้กันไปตลอดนะครับ เพราะผมเองก็ร่วมกับโนบิอยู่แล้วนะครับ ร่วมแจกกันอยู่แล้วเนาะเอ่อเดี๋ยวเราลองมาเล่นทุนหนักกันเลยแล้วกัน มันมีค้างอยู่ในบัญชีนะ ไม่รู้ว่า สองพัน เท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันนะ เกมนี้อยู่ในค่าย อันนี้อะไรเนี่ย บี พี จี ไหม บี พี จี หรือ อาร์ แอล เอ็กซ์ สักอย่างนี้นะ <laughs> น่าจะ อาร์ แอล เอ็กซ์ หรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นเกม Y Y Chapo โอเค ไม่ไม่รู้นะ ไปกันเลยดีกว่านะครับ เล่นแบบเปิดเสียง อ่ะ ไม่ต้องเปิดอะเอาเสียงแอดนี่แหละครับ จะได้ได้ยินกันชัดๆอ้อ สองพันสอง นะครับ ทุนมีซื้อด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างอยู่ในช่วงเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ โอเค เอ่อ อันนี้ bet สิบ bet สิบจะซื้อที่หกร้อยนะครับ อ่ะ bet สิบก็ bet สิบลองดูซื้อไปแล้วเป็นยังไงบ้าง มาดูกันนะครับ เอ่อ คุณได้รับ อืม โอเค เจ็ด free spin นะ อ๋อ เป็นล็อกระเบิดอย่างนี้เหรอ แล้วคืออะไรอ่ะ เอามาแบบงงๆอีกแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเล่นทุนหนักกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปเล่นทุนน้อยนะครับ อ้าว แอดลืมเลย ลืมทำ โอ้โห ลืมทำหน้าคลิปช่องนี้เลยนะ ก็ต้องใช้ของช่อง Tomorrow อีกแล้วนะ ต้องมีคำเตือนนะครับ ไม่มีไม่ได้ โอ้โห หมดกันนะ วายมาแบบนี้ จบแล้วครับ ซื้อหกร้อยได้คืนเจ็ดสิบแปด เอาเก้าสิบ เอา อะไรครับเนี่ย สงสัยจะไม่ได้เป็นเศรษฐีแล้วนะ มันคือเกมอะไรอ่ะ เราก็เล่นไปนะ ไม่ ไม่ ไม่รู้ก็จะได้รู้ว่ามันเกมแนวไหนนะครับ โอ้โห โบนัสมาแค่ตัวเดียว ยังไงเอ่ย ซื้อต่อไหมอีกหกร้อยมาลองดูนะ อ่ะ จัดไปครับ โอ้โหระเบิดมาว่ะ เฮ้ย เอาบวกดีอย่างนี้ เอาแล้วไง รอบนี้ ใช้ลายกว่าเดิมหรือเปล่า โอ้โหระเบิดไม่มาเลยทุกคน แต่ที่ที่เรารู้นี่คือวายเต็มๆนะครับ มาแบบนี้ เหลืออีกสามรอบมาอีกแล้วครับ ตรวบเขาให้ไม่มา โหระเบิดเต็มช่องไปเลย หมดเลยนะตอนนี้ มาอีกครับ เอาอะไรเนี่ย กลุ่ม <laughs> กลุ่มโลมานะครับ น่าจะเล่นกันแตกกันหรือเปล่า ขออภัยด้วยแล้วกันถ้าหากมีรบกวนอย่างนี้เนาะเฮ้ย รางวัลใหญ่ไหมแบบนี้ หนึ่งร้อยพัน big win นะครับ สองร้อย สามร้อย น่าจะดักร้อยนะ ไม่ถึงพันหรอกมั้งเนี่ย เออ epic win ไปเลยครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โอเค ได้ทุนคืนจากรอบนี้แล้วก็ได้ทุนจากรอบที่แล้วที่เราเสียไปครึ่งหนึ่งนะครับ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ อย่างนี้ก็ต้องซื้อดิ จะได้ไม่ไม่ต้องไปลุ้นเนาะ ซื้อไปเลย แล้วก็ไปลุ้น เอ้ย เฮ้ย ได้วายอย่างนี้ด้วย กดไปเลย หนึ่งร้อยสี่สิบหก นี่แค่เบ็ดสิบนะครับเนี่ย โอ้โห วายถังใหญ่ บึ้มเขาให้ จัดไปดิ จัดไปอีก สองร้อยสิบห้า เอาแล้วว่าจะเปลี่ยนเบ็ดสักหน่อย มาดีเฉย โห ดูดิ มาอีกแล้ว โอเค เปลี่ยนเถอะ เอาสักเบ็ด สามสิบไปเลย ดีไหม สามสิบเลยนะ เอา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 อ่ะ มา เอ่อ สามสิบ ขออภัยด้วยนะครับ ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ หายเลย พอเพิ่มเบ็ด <laughs> ทำไมไม่มีแบบเมื่อกี้อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห มาแค่ตัวเดียว อ๋อ ไม่ได้ด้วย อะไรกันเนี่ย ซื้อ ซื้อได้ไหมอ่ะ พันแปด เอาซื้อไปเลยแล้วกัน วัดใจ ไม่ลองไม่รู้นะครับ รอบนี้ถ้ามาแบบรอบที่แล้วนี่ถือว่าสุดนะ โอ้โห ดูดิ มาซ้อนหน่อย ช่องสองช่องสามไม่มีเลยระเบิดเอาแล้วจะหมดแล้วอีกสองรอบ เออมาแล้วครับช่องสอง โอ้โห ช่องสามไม่มีนะ ได้อะไรเอ่ยขอให้เป็นแบบหน้าลายเดียวกันนะ โอ้ได้ไม่เยอะครับ ขาดทุนแน่นอนกดไปเลยนะสามร้อยยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยล่วงครับทุกคน โอเค ไม่เล่นแล้วดีกว่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าทุนห้าร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นให้เหลือห้าร้อยเอาสัก นี่ โอเคเราเอาห้าร้อยนี้ไปลองเล่นอีกช่องหนึ่งแล้วกันเอาเป็นช่องทุนน้อยนะครับมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแบบเราก็แบ่งทุนเอาแล้วกันนะเพราะว่าผมเองคิดว่า เกมยังไม่น่าจะแจกนะครับตอนนี้เกมนี้นะ ก็เล่นอยู่ในช่วงเวลาตอนนั้นเล่นยังไม่ถึงสามทุ่มครึ่งดีนะครับประมาณสามทุ่มเท่าไหร่นะ สามทุ่มเกือบจะครึ่งอ่ะ สามทุ่มยี่สิบห้ามั้ง นะครับก็ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าเราไม่ได้ถอนแต่เราก็ยังไม่ได้หมดเผื่อจะไปได้ทุนน้อยๆเดี๋ยวไปหา เล่นค่ายอื่นดีกว่าครับทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่องเศรษฐีดูไบด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับอันนี้ฝากไว้ก่อนแล้วกันบายครับผม